สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน ขายกาแฟเหมือนเดิมครับ <laughs> ยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพรพินจิตครับ เพื่อนๆชาว YouTube วันหยุดแต่ไม่หยุดนะครับ ร้านพี่วัน ขับวินกินกาแฟครับเพื่อนๆจัดร้านให้แม่บ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันหยุดจะเป็นยังไง เนาะวันนี้เนาะ เรียบร้อยครับ จัดของให้แม่บ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วร้านกาแฟเล็กๆครับแต่คุณภาพครับแก้ว เดี๋ยวไปตามกันครับ ว่าร้านกาแฟพี่วันจะเป็นยังไง วันหยุดน่าจะขับวินครับวันนี้คงไม่ได้ช่วยแม่บ้านนะวันนี้ วันหยุดก็ให้แม่บ้านเขาขายเขาเองครับ แล้วเราก็ไปหาขับวิน ตี 5ถึงบ่ายโมงครึ่งบ่าย 2นะครับจันทร์ถึงเสาร์ ปิดทุกวันอาทิตย์ครับร้านพี่วัน ไปตามกันต่อที่วินครับ มาตามดูที่วินครับ เพื่อนๆเราก็มากันแล้ว วันหยุดครับเงียบเหงา ดูไปนานๆเลยทีวีเพื่อนๆพี่ๆบ้าง เดี๋ยวสักกี่บาทเราวันนี้แม่
ยังไม่ได้สักบาทเลย
ขอกำลังใจจากเพื่อนๆหนะครับชาว YouTube
มานั่งดูโทรทัศน์อย่างเดียว
มานั่งดูโทรทัศน์อย่างเดียวครับมาดูข่าวนายตำรวจใหญ่นายตำรวจ วันหยุดครับเพื่อนๆแต่ละคนก็นั่ง กดไลค์กดแชร์ช่องอัมพรพินจิตด้วยนะครับบ้าง วันนี้วันหยุดครับทำใจ วันหยุดวันหยุด <laughs> เจี๊ยบเขาชิวๆแล้วเจี๊ยบ วันหยุดยังจะออกมาอีกนะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะเจี๊ยบใกล้ๆนะเจี๊ยบเนี่ยเล่นเกมตื่นมาก็เล่นเกมเลยนะ กะจะเอากี่บันนะท่านเราวันเนี้ย เจี๊ยบ <laughs> วันหยุดครับมาเท่านี้ก็ ชั่วโมงนึงจะได้ออกรถไหมเนี่ย อะไรวะเพี้ยน
วันหยุดไปอยู่กับลูกกับเมียกันบ้างเลยไง
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเสียงมงเสียงหม้อดังรำคาญ
จ๋า
ไล่แต่ให้เพื่อนหยุดแต่ตัวเองออกมาทุกวัน นิสัยเพื่อนเป็นเงี้ย ชั่วโมงยังไม่ได้ออกเลยนี่แปงเอ้ย รถ เงียบจริงๆครับวันนี้23 ตุลา วันหยุดครับ หยุดเราก็มาครับ ได้เท่าไหร่ก็โปรดเห็นใจนะครับแม่บ้าน ขยันครับขยัน ไม่ใช่ขยันนะครับ <laughs> มันเคยออกมาทุกวันนะครับ ขับวินนะเพื่อนๆดูฮะในหมู่บ้านโอ้รถลาก็ นานๆจะมีรถออกมาสักคันสองคันครับแต่พี่รปภ.ก็โน่นครับกำลังตั้งท่าแล้ว ขึงขังครับนั่ง ธรรมดาเช้าๆนะครับ รถออกหมู่บ้านนี่จะเป็นแถวติดนะฮะตอนนี้เงียบสนิท เงียบครับ ชู่ชู่พวกเราชาววิน จะได้สักกี่บาทแล้วครับผม <laughs> วันหยุด ลูกค้าก็หยุดนักเรียนก็หยุดออฟฟิศก็หยุด วินไม่มีวันหยุด ออกมาได้ตังค์ ได้มากได้น้อย ขอบคุณนะครับกำลังใจที่มอบให้ <laughs> ชาววินพวกเรา บ้านใกล้เรือนเคียงครับสปป.ลาวเวียดนามกัมพูชา พี่ๆครับที่อยู่ต่างประเทศ และมีครอบครัวอยู่ต่างประเทศทุกประเทศทั่วโลกครับ สู้แจสู้มุม <laughs> ของโลกนะครับหมู่ผม พร้อม มันหยุด ชิวๆ บรรยากาศ รอบวิน เงียบครับ ชู่ชู่ หาดูไก่ดีกว่าครับว่างๆไปถ่ายบรรยากาศเล้าไก่ดีกว่าครับ นี่บรรยากาศข้างๆวินนะครับ บรรยากาศข้างๆวิน ร่มรื่นครับ ต้นไม้ใบหญ้า ยังโล่งอยู่ครับรามคำแหงฝั่งขาเข้า สถานีสัมมกรนี่เมื่อไหร่จะเสร็จไม่รู้ครับเนี่ย นานนะครับเนี่ย มีเสียงไก่ด้วยฮะ ไก่ไม่อยู่ไหนเนี่ย เบิ่งไก่พี่น้อง พูดถึงต้นไม้คุณ ตากระตากคุณ บรรยากาศรอบๆวิน เราใกล้ครับ กุ๊ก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  หาต้มซะว่าเมื่อแรงเนี่ยแถวนี้ เลี้ยงไม่ร้ายแต่ครับ ครับบรรยากาศ รอบๆวินผมนะครับต้นไม้ สวยมาก เขียวขจีหน้าฝน เพื่อนๆผมก็นู่นนะครับ นั่งรอผู้โดยสาร เป็นชั่วโมงแล้วครับเนี่ยยังไม่มีผู้โดยสารมาเลยครับเนี่ย ผมก็ได้โอกาสถ่ายบรรยากาศรอบๆวิน ให้เพื่อนๆเราได้ดูได้ชมกัน ตู้อะไรไม่เนี่ยตู้เซฟอะไรไม่เนี่ย ตู้กับข้าวครับ ตู้เซฟมาจากไหนอีกเนี่ย ตู้กับข้าว กุ๊ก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  นี่ครับเพื่อนๆว่างๆเราก็จะนอนเปกันอย่างเงี้ยครับ ตั้งมาต่อครับ ผู้โดยสารยังไม่มาก็นอน พักผ่อน นะครับท่านผู้ชม รอผู้โดยสาร นานแล้วเนี่ยชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ยยังไม่มาเลยเนี่ย ขอบคุณนะครับที่ติดตามช่องอัมพรพีนจิต อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจ วันเสาร์สบายๆครับวันหยุดนี้ สบายๆกัน สไตล์อัมพร <coughs> ขับวินกินกาแฟเหมือนเดิม ยัง ผู้โดยสาร ยังนะฮะ ยังจอดกันอยู่ครับ ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับนี่ สู้ๆครับชาววินเรา ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มอบให้กับชาววิน เดี๋ยวไปนั่งคุยกันสักแป๊บหนึ่ง ถามไถ่ทุกข์สุขดิบกันนะครับ นะครับเพื่อนๆ <laughs> นั่งคุยกัน <coughs> เป็นไงแล้วครับ เพื่อนๆทุกคน subscribe ดีขึ้นมั่งหรือยัง <laughs> หลังจากที่ sub หาย subscribe หายนะครับ <laughs> ไม่ใช่ตังหาย ดีขึ้นกันยังครับ เพิ่มขึ้นหรือยัง หรือว่าลดลงเหมือนเดิม พูดคุยกันมาได้ครับ ก็มี sub ก็มีขึ้นมีลงนะครับ ก็ต้อง ทำใจเข้าใจนิดนึง เราก็ทำคลิปของเราไปเรื่อยๆครับ วันก็คงจะประสบความสำเร็จนะ คงจะมีคนดู อย่างนี้ครับขับวินกินกาแฟ คอนเทนต์อะไรไม่มีมากมายหรอกครับ โทรศัพท์เครื่องเดียว ถ่ายวินมั่ง บรรยากาศที่วินบรรยากาศที่ร้านกาแฟ อะไรครับ ยังผู้โดยสารยังไม่มาอีกชั่วโมงกว่านะเนี่ย ขับวินกินกาแฟถ่ายบรรยากาศที่วิน บรรยากาศร้านกาแฟ วิ่งเอกสารวิ่ง messenger ไปตรงไหนตรงไหนครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตาม นะครับลูกพี่ นะครับผม
ปลาลวก
กาแฟ
เอสเปรสโซ่เนี่ย
อ๋อ โอ้โห อเมริกาโน่เลยเหรอ
ใช่เอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่
แรงแรงนะ
แรงฮะแรงเอสเปรสโซ่แรงครับ
รู้แรง
แรงอยู่กาแฟเอสเปรสโซ่นี่แรงครับ sub ก็มีขึ้นมีลงนะครับเพื่อนๆ ต้อง ไปซีเรียสไม่มากมายครับก็ทำไปเรื่อยๆเรา ลงทุกวันคลิป ทำทุกวัน ให้ดูคลิปเพื่อนๆไปท่องเที่ยว ทำอาหาร เป็นช่างที่อยู่ต่างประเทศดูก็มีความสุขครับเพื่อนๆเราที่อยู่ต่างประเทศ ทำให้มีความสุขครับทำคลิปให้มีความสุขอย่าไปซีเรียส ไปซีเรียส sub หายแก้ไขได้ครับบอก ดีขึ้นดีขึ้น sub ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ มาแล้วครับผู้โดยสารคนหนึ่ง ยังไม่ถึงคิว1 2 3โอ้ย5 คัน 5 คัน ให้กำลังใจทุกคนนะครับเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ พรพินจิตให้กำลังใจกันทุกคน ให้ทำคลิปนานๆ สนุกสนุก ดูกันแบบสนุกสนุก ดู
รถป๊อปเหรอป๊อปไหน
ครับ ป๊อปมาป๊อปอยู่ไหนเพิ่งมา โน่นไหน
เนี่ยแทงบอลทำตัวพันตาตัวเดียวเหรอ
อ๋อ ไอ แล้วก็ ทำคลิปไม่สนุกครับ เพื่อนๆทำไป ดูคลิปไหนก็ลงไป คอนเทนต์ แล้วก็กาแฟนะครับร้านกาแฟพี่วัน ที่ผมลงคลิปทุกวันทุกวันนะครับร้านกาแฟ ลอง เวลาชมแล้ว ก็ศึกษาดูนะครับทำไปทำชงกินที่บ้านได้ครับ ขายได้ด้วยนะครับเนี่ย ขายได้ด้วยครับ แม่บ้านเขาไม่มีสูตรแล้วฮะ เขาไม่มีสูตรไม่มีอะไรฮะ เขาดูที่ช่อง YouTube นี่แหละเพื่อนๆที่ลงนี่แหละเขาก็ศึกษาเอา นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมช่องอัมพรพินจิตเช้านี้ฮะวันหยุดสบายๆ นั่งคุยกัน คิดถึงทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับสบายสบาย
สู้นะคะสุดท้ายก็เลยต้องรอตำรวจมาจับเนี่ย